อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงที่ห้านี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำโจทย์กัน โจทย์เรื่องอะไรก็คือโจทย์เรื่องจำนวนนับจำนวนเฉพาะตัวประกอบตัวประกอบเฉพาะที่เราเคยได้เรียนไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันนะคะ ว่านักเรียนจะทำได้ไหม หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการคิดวิธีการหากันไปเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันดู จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนเริ่มเรียนให้นักเรียนไปดาวน์โหลดเอกสารใต้คลิปก่อนนะ ครั้งนี้ให้ดาวน์โหลดเอกสารใต้คลิปมาก่อนนะคะ เพื่อเอามาใช้ประกอบการเรียน ดาวน์โหลดเอกสารแล้วมาหรือว่าจดโจทย์ไว้นะคะ แล้วมาค่อยๆเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะ อ่าโอเค ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกัน ในเอกสารใบแรกนะคะ ครูจะมีเอกสารทั้งหมดประมาณน่าจะประมาณสี่ใบเนาะ เอกสารใบแรกคือหน้าที่แปดนะคะ ให้ให้ปริ้นเอกสารตัวนี้มานะคะ หรือว่าจดโจทย์ลงไปในสมุดก็ได้นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง อันนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองทำเอง แต่ว่าครูจะยก เออครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ข้อเนาะ โอเค ข้อที่หนึ่ง เขาถามว่าตัวประกอบของสิบเจ็ด มองเห็นไหมคะ อ่ะ มองเห็นกันไหมเอ่ย ขยายก่อนนะ ตัวประกอบของสิบเจ็ดได้แก่อะไรบ้าง ตัวประกอบของสิบเจ็ดมีอะไรบ้างคะ สิบเจ็ดเป็นจำนวน อ่ะ ตัวประกอบของสิบเจ็ด สิ่งที่จะหารสิบเจ็ดลงตัวก็มีแค่หนึ่งและอะไร หนึ่งและสิบเจ็ด เห็นไหม มีแค่หนึ่งและตัวมันเอง เพราะฉะนั้นจำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะ สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะอะไร อ่ะ เขียนเหตุผลลงไปด้วยนะคะ เพราะมีตัวประกอบเพียงสองจำนวนได้แก่หนึ่งและสิบเจ็ด อ่า ครูเคยสอนไปแล้ว ตัวประกอบเฉพาะจะมีตัวประกอบเพียงสองจำนวนเท่านั้น แต่ต้องเป็นหนึ่งและตัวมันเอง ถึงจะจัดว่าเป็นตัวประกอบเฉพาะนะคะ พอยังข้อเดียวพอเนาะ ข้ออื่นนักเรียนไปทำเองนะ ข้อนี้ไม่ยาก มีแค่สี่ข้อ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไป อ่า นี่ อืม เผื่อนักเรียนบางคนไม่มีเครื่องปริ้นจะได้จด จะได้มองเห็นนะ ข้อสองเขาถามว่า ระบุว่าจำนวนนับที่กำหนดให้ เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในตารางพร้อมแสดงเหตุผล สิบเก้า เรามาดูที่ สิบเก้า สิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะไหม เอาสีนี้ดีกว่า สิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ สิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะอะไรเหตุผลเหมือน สิบเจ็ด เมื่อกี้เลย เพราะ โอ้ยเขียนซะตัวใหญ่เชียว อ่ะ เพราะ มี ตัว ประกอบ เพียง สอง จำนวน ได้ แก่ หนึ่ง และ สิบเก้า จึงเป็นตัวประกอบเฉพาะพอทำได้ใช่ไหมคะ อ่า อีกสักข้อหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะไหม ตัวประกอบของ ยี่สิบเอ็ด มีอะไรบ้าง หนึ่ง อะไรอีก สาม สาม อะไรที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อ่า ยี่สิบเอ็ด หาร สาม ลงตัวไหมคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ ยี่สิบเอ็ด ก็มี หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็อะไร หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็ตัวมันเองคือ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ ตัวประกอบเฉพาะ เพราะ เหตุผลนี้เลย เพราะ มี ตัว ประกอบ สี่ จำนวน ได้แก่ หนึ่ง สาม เจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ย้ำอีกทีจำนวนเฉพาะคือมีแค่ หนึ่ง และตัวมันเองเท่านั้นนะคะ พอทำได้เนาะ อ่า ที่เหลือไปทำเองนะคะ จำนวนนับตั้งแต่ หนึ่งถึงร้อย จำนวนนับก็คือจำนวนที่เรารู้จักกันทั่วไปเลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ที่ครูเคยยกตัวอย่างไปนะ จำนวนนับตั้งแต่ หนึ่งถึงร้อย มีจำนวนเฉพาะ กี่จำนวนได้แก่อะไรบ้าง ใบ้ให้ เริ่มต้นเลยตัวแรกอะไร แน่นอนเลยว่า หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งใช่จำนวนเฉพาะไหม หนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เพราะว่าหนึ่งมีตัวประกอบเพียงแค่ตัวเดียว ก็คือหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นมีตัวประกอบตัวเดียวไม่จัดว่าเป็นจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะต้องมีตัวประกอบกี่ตัว สองตัวก็คือหนึ่งและตัวมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบตัวแรก เอ่อ ตัว เอ่อ จำนวนเฉพาะตัวแรก ก็เริ่มต้นที่ สอง อะไรอีก อ่ะ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ใช่ไหม เก้า ไม่ใช่ เพราะว่า สาม ยังหารเก้าลงตัว เพราะฉะนั้นไม่ได้มีแค่หนึ่งกับตัวมันเอง อะไรอีกอ่ะ สิบเอ็ด สิบสาม ไปเรื่อยๆ ไปหาเองนะคะ ให้ครบหนึ่งถึงร้อยนะ ลองไปเช็คดูนะคะ หนึ่งถึง ร้อย ต่อไป หน้าที่สิบ หน้าที่สิบนะคะ โจทย์ถามว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดเพราะเหตุใด มาพิจารณากัน อืม สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะ เฉพาะไหม สิบเอ็ด สิบเอ็ด เฉพาะ เป็นตัวประกอบเฉพาะของ แปดสิบแปด ใช่ไหม เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด เอ้ย แปดสิบแปด มีตัวประกอบอะไรบ้าง สิบ มีตัวประกอบอะไรบ้าง หนึ่ง หนึ่งก็หารแปดสิบแปดลงตัว สองก็หารแปดสิบแปดลงตัว สี่ลงตัวไหม สี่ก็ ลงตัวไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ครูไม่ไล่นะคะ แล้วก็มีอะไร อ่ะ มีสิบเอ็ด แปดสิบแปด หาร ลองทำอย่างนี้ก็ได้ แปดสิบแปด หารสิบเอ็ด ลงตัวไหม แปดสิบแปด สิบเอ็ด อะไร ได้ แปดสิบแปด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่า สิบเอ็ด เนี่ย คือตัวประกอบของ แปดสิบแปด แน่นอน แต่ว่าเฉพาะไหม เฉพาะไหม เฉพาะไหมคะ มีอะไรมาหารแปด มีอะไรมาหาร สิบเอ็ด ลงตัวไหม มีอะไรมาหาร สิบเอ็ด ลงตัวไหมคะ มีแค่หนึ่งกับ ตัวมันเองที่หาร สิบเอ็ด ลงตัว ใช่ไหม เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด เป็น ตัวประกอบเฉพาะ ของ แปดสิบแปด สรุปว่าข้อนี้ ถูกไหม ถูก เพราะเขียนเหตุผลด้วยนะ เขาถามเหตุผลก็ต้องเขียนเหตุผลด้วยนะคะ เพราะ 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 สิบเอ็ด เป็น เอ้ย ขอโทษ เอาใหม่ เพราะ สิบเอ็ด เป็น ตัวประกอบ ของ แปด แปด และ สิบเอ็ด ก็เป็น จำนวน เฉพาะ โอ้ย เขียนผิด อ่ะ ก็เป็นจำนวนเฉพาะ โอเค พอทำได้ไหมคะ พอทำได้ไหม อ่ะ ห้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบ เฉพาะ เป็นตัวประกอบเฉพาะ ของ ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม ถูกหรือผิดข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ เอามาดูทีละอย่าง ห้าสิบเจ็ดเป็นตัวประกอบของห้าสิบเจ็ด ข้อความเนี้ยถูกอยู่แล้วแหละ เพราะว่าก็ตัวประกอบก็คือตัวมันเอง ห้าสิบเจ็ด ไอ้ห้าสิบเจ็ดแน่นอนเลยว่าตัวประกอบของมันก็ต้องมีห้าสิบเจ็ดประกอบอยู่ในนั้นด้วย แต่มันเฉพาะหรือไม่ ห้าสิบเจ็ดสิ่งที่หารลงตัวมีแค่หนึ่งกับห้าสิบเจ็ดเท่านั้นไหม ไม่ใช่ ยังมี ห้าสิบเจ็ดหารสามได้เท่ากับสิบเก้าเพราะฉะนั้นไม่ได้มีแค่สองตัวไม่ได้มีแค่หนึ่งกับห้าสิบเจ็ดและมีสามด้วย เพราะฉะนั้นเฉพาะไหม ไม่เฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อความนี้ผิด เพราะ ห้าสิบเจ็ด เป็น ตัว ประกอบ ของ ห้าสิบเจ็ด จริง แต่ ห้าสิบเจ็ด ไม่ ได้เป็น จำนวน เฉพาะ โอเค นะคะ อ่ะเหลืออีกสามข้อไปทำเอาเองนะ นะมาดูข้อต่อไปมาดูหน้าต่อไปหน้าที่สิบเอ็ด หน้าที่สิบเอ็ด โจทย์บอกว่าให้เติมคำตอบโจทย์ถามว่าอะไรเนี่ย ตัวประกอบเฉพาะอย่าลืมคำว่าเฉพาะนะคะตัวประกอบกับตัวประกอบเฉพาะไม่เหมือนกันนะ ของยี่สิบเก้าได้แก่อะไรบ้างเอาแค่เฉพาะนะคะได้แก่อะไรบ้าง สิ่งที่หารยี่สิบเก้าลงตัวได้แก่ หนึ่ง กับ ยี่สิบเก้าแต่ หนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะเขาถามแค่ตัวประกอบเฉพาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ยี่สิบเก้าตัวเดียวเข้าใจนะคะ ห้าสิบห้าจำนวนเฉพาะนะนักเรียนจำนวนเฉพาะได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนจะตอบหนึ่งมาไม่ได้นะคะเพราะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะครูบอกแล้วนะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะเขาเอาแค่จำนวนเฉพาะแค่เอาเอาแค่ตัวประกอบเฉพาะหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนะ เพราะฉะนั้นห้าสิบห้าก็มีอะไรบ้าง สิ่งที่หารห้าสิบห้าลงตัวห้า แล้วก็ สิบ เอ็ด นะคะ จะตอบห้าสิบห้าด้วยได้ไหม เป็นตัวประกอบก็จริง แต่ว่า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เขาจะเอาจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นตอบห้าสิบห้าด้วย ไม่ได้นะคะ อ่ะ สามถึงห้า ไปทำเองนะ ส่วนข้อข้างล่าง เติมคำตอบข้อละสองจำนวน เติมคำตอบข้อละสองจำนวน โจทย์ถามว่าจำนวนนับที่มีสองและสาม เป็นตัวประกอบเฉพาะ เช่นอะไรบ้าง เออ จำนวนนับ ที่มีสองและมีสามเป็นตัวประกอบเฉพาะ สองและสามเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะอยู่แล้ว มีจำนวนอะไรบ้าง ก็จำนวนอะไรที่หารสองและสามลงตัว เช่น ทั้งสองและสามนะคะ ไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่ง เช่นอะไรดี เช่นอะไรดี อ่า เช่น หก หก หกหารสองก็ลงตัว หกหารสามก็ลงตัว อีกจำนวนหนึ่งเป็นอะไรดี เป็นอะไรดี สิบสองแล้วกัน อ่ะ สองจำนวน ยกตัวอย่างมาแค่สองจำนวน นักเรียนจะเอาจำนวนอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ ไม่ฟิกนะ ข้ออื่นๆไปทำเอาเองเนาะ ข้ออื่นๆไปทำเอาเองนะคะ ข้อสองถึงห้าไปทำเอาเองนะ อ่า โอเค วันนี้ก็มีงานเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ